สวัสดีค่ะ คลิปวันนี้แอนกลับมาชวนเพื่อนๆทำขนมปังกันอีกแล้วนะคะ ขนมปังที่จะชวนเพื่อนๆทำวันนี้คือขนมปังไส้ชีสกับต้นหอมนะคะ สูตรนี้นุ่มอร่อยมาก แล้วตอนที่ออกจากเตาอบใหม่ๆอะค่ะ คือหอมฟุ้งไป 8 บ้าน อยากให้ลองทำกัน เพื่อนๆที่ไม่มีเตาอบสามารถอบในหม้ออบ DIY ได้นะคะ ก่อนจะไปดูกันฝากเพื่อนๆกด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอนด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ปริมาณส่วนผสมทั้งหมดเดี๋ยวแอนจะพิมพ์ไว้ให้เพื่อนๆล่างคลิปเหมือนเดิมนะคะ ส่วนผสมน้อยเหมือนเดิมค่ะ ไม่มีอะไรเยอะ อันนี้ก็คือผสมของแห้งก่อนนะคะ ผสมของแห้งก่อนแล้วก็ ใส่ไข่ วันนี้แอนใส่ไข่แล้วก็ใส่นม นมที่แอนใช้เป็นนมออกจากตู้เย็นนะคะ เพื่อนๆเป็นนมเย็นนะคะ ออกมาจากตู้เย็นก็ใช้เลย ไข่ไก่ของแอนคือเบอร์1นะคะ ถ้าไข่ไก่ไม่เท่ากันไซส์ไม่เท่ากันหรืออะไรเงี้ยค่ะ ปริมาณนมเนี่ยค่ะ อาจจะมีคลาดเคลื่อนกันบ้างนะคะ แอนพิมพ์ของแอนไว้ให้ แล้วเพื่อนๆก็ค่อยๆใส่เหมือนที่แอนทำในคลิปนี้นะคะ จะได้ไม่เหลวเกินไป เนี่ยค่ะ ผสม แล้วก็ค่อยๆหยอดนมลงไปทีละนิดนะคะ ถ้ารู้สึกว่าแห้งก็ใส่นมลงไปนิดๆหน่อยๆนะคะ อย่าใส่เยอะเพราะว่าถ้าแฉะแล้วเนี่ยแก้ลำบากค่ะ เนี่ยค่ะ ได้เนื้อประมาณนี้คือโอเคแล้วนะคะ เราก็จะปิดแรปพักไว้ 15 นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวมาใส่เนยละลายของเรากัน วันนี้แอนใช้เป็นเนยละลาย 3 ช้อนโต๊ะนะคะ เนยที่แอนใช้เนี่ยจะเป็นเนยสดชนิดเค็มนะคะ เพื่อนๆไม่ถนัดจะใช้เนย ใช้น้ำมันมะพร้าว น้ำมันมะกอกก็ได้นะคะ น้ำมันอะไรก็ได้ที่เรามีที่ใช้อยู่เป็นประจำอะค่ะ เสร็จแล้วก็นวดนะคะ นวดในชามแบบนี้ จน เข้ากันดีนะคะ แล้วก็มานวดต่อนอกชาม แอนนวดต่อข้างนอกเนี่ยประมาณ 15 นาทีค่ะ นวดไปฟาดไปนะคะ เพื่อนๆสังเกตได้ว่าแอนไม่ได้ใช้แป้งโรยเลยนะคะ เพราะว่าเราใส่เนยแล้ว มันก็ไม่ติดมือค่ะ สูตรนี้คือไม่ติดมือเลยนะคะ เนี่ยค่ะ นวดไปจนประมาณนี้นะคะ ประมาณ 15-20 นาทีอะค่ะ ให้เนื้อเนียนนะคะ เพื่อนๆ พอเนื้อเนียนแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เนื้อเนียนประมาณนี้นะคะ คลึงเป็นก้อนกลมๆบีบดูถ้าคืนตัวแบบนี้ค่ะ โอเคละ แล้วแอนก็จะใส่กลับลงในชามนะคะ คราวนี้ก็จะปิดแล้วพักไว้อีกรอบนะคะ รอบนี้จะพักให้ขึ้นเป็น2เท่าก็ประมาณ 1 ชั่วโมงหรือ 1 ชั่วโมงนิดๆนะคะ เพื่อนๆแล้วแต่อากาศของวันนั้นๆด้วย ถ้าวันไหนร้อน ก็จะเร็วหน่อย นี่ค่ะ วันนี้แอนพัก 1 ชั่วโมงนะคะ ถ้าวันไหนอากาศเย็นๆก็อาจจะ 1 ชั่วโมงครึ่งค่ะ เสร็จแล้วก็มากดเอาลมออกแผ่แบบนี้นะคะ แผ่แล้วแอนก็จะรีดให้เป็น จะบอกว่าแผ่นกลมแอนไม่เคยจะได้กลมกับเขาสักทีค่ะเพื่อนๆ ก็คือประมาณว่า กลมที่สุดเท่าที่เราจะกลมได้นั่นแหละค่ะ ถ้าเป็นไซส์พิซซ่านะคะ ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณเป็นไซส์พิซซ่า 15 นิ้วอะค่ะ ในส่วนของไส้นะคะ แอนก็มีเนยละลายนะคะ แล้วก็ชีส แล้วก็ ต้นหอมหั่นนะคะ คือไส้เนี่ยตามจริงๆตามชอบเลยนะคะ ปริมาณชีสจะใส่แค่ไหนก็ได้ของแอนก็คือ 1 ถ้วยตวงนะคะ ชีสที่แอนใช้วันนี้เป็นเชสดาผสมมีมอสซาเรลล่านิดนึงค่ะ ก่อนอื่นก็คือทาเนยละลายก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ชีสลงไป ชีสเพื่อนๆจะ ใช้ชีสอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่ชีสที่ชอบเลย เนี่ยค่ะ แอนก็ใส่ไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยวตอนที่เราตัดเนี่ยมันก็จะร่วงค่ะเพื่อนๆ แล้วเราก็เดี๋ยวเอามาโรยหน้าทีหลังไม่มีปัญหาอะไรก็โรยไปหมดเลย ต้นหอมเนี่ยคือแล้วแต่ชอบบ้านนี้ชอบต้นหอมนะคะ ก็จะใส่ค่อนข้างเยอะ อันนี้เป็นต้นหอมที่ปลูกเองนะคะ เสร็จแล้วก็จะใช้ ที่ตัดพิซซ่าค่ะ เพื่อนๆไม่มีใช้มีดคมๆกรีดก็ได้นะคะ ตรงนี้แอนจะตัดเป็นทั้งหมด 16 ชิ้นนะคะ เนี่ยค่ะ ตัด 4 แล้วก็ 8 ตัดตรงกลางไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ มันก็จะง่าย เล็กใหญ่ไม่มีปัญหาค่ะ ตัดแบบนี้เวลากินก็คือดึงง่ายดีอะค่ะ เสร็จแล้วก็จะม้วนแบบนี้นะคะ ตอนม้วนเนี่ยชีสร่วงไม่เป็นไรเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเอามาโรยหน้าทีหลังไม่มีปัญหา นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ม้วนแบบนี้ไปเรื่อยๆจนหมดทุกชิ้นนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้ชิ้นเล็กๆประมาณนี้ สูตรนี้นะคะ คือกินตอนอุ่นๆจะอร่อยมาก เนี่ยค่ะ ม้วนไปเรื่อยๆ พิมพ์ที่แอนใช้วันนี้ค่ะ เป็นพิมพ์เค้ก2ปอนด์นะคะ นี่ค่ะม้วน เพื่อนๆถ้ามีกระดาษรองอบอะค่ะ กระดาษไขที่รองอบขนมนะคะ รองก้นพิมพ์ด้วยก็จะดีมาก แต่ว่าของแอนหมดสั่งไปแล้วยังไม่มา นี่ค่ะม้วนเสร็จแล้วก็หน้าตาจะประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆทีนี้ก็จะจับใส่พิมพ์ ในพิมพ์เนี่ยแอนทาเนยนะคะ เพราะว่าของแอนอย่างที่บอกคือกระดาษมันหมด แต่ถ้ามีกระดาษเนี่ยอยากให้เพื่อนๆรองกระดาษ เพราะมันจะติดก้นนิดนึงนะคะ มันเป็นชีส พอชีสละลายเนี่ยก็จะติดก้นพิมพ์หน่อยนึง ก็จับเรียงแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆก็สับหว่างไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ตรงไหนว่างๆก็จับมันยัดๆลงไป ไม่ได้มีระเบียบอะไรมากมายนะคะ พอวางเรียงแบบนี้จนเต็มแล้วนะคะ ก็จะปิดแรปพักไว้อีกรอบนะคะ รอบที่2เนี่ยปิดพักไว้ประมาณเนี่ยค่ะ ส่วนชีสที่ร่วงๆนะคะ ชีสกับต้นหอมที่ร่วงๆแอนก็จะมาโรยใส่หน้าแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ปิดแรปพักไว้นะคะ จะปิดแรปไปวันนี้แอนเอาจานครอบไว้นะคะ อะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 45-50 นาทีอะค่ะ เนี่ยของแอนก็ 45 นาทีนะคะ แล้วก็ก่อนเข้าอบวอร์มเตาที่ไฟ 180 องศานะคะ แล้วก็มาทาไข่บนขนมปังของเรา ไข่แอนใช้ไข่ทั้งฟองทานะคะ แล้วเข้าอบเป็นเวลา 25 นาทีนะคะ เพื่อนๆ ไฟ 180 องศาอบ 25 นาทีค่ะ เวลาเนี่ยอาจจะคลาดเคลื่อนกันนะคะ เพราะว่าเตาแต่ละบ้านไม่เหมือนกันนี่ค่ะ ออกมาจากเตาก็หน้าตาจะประมาณนี้ก็วางพักไว้แบบนี้นะคะ บนตะแกรงแบบนี้สักประมาณ 15 นาทีนะคะ แล้วก็มาเอาออกจากตะแกรงคือสูตรนี้หอมมากเพื่อนๆต้องลองทำนะคะ นี่ค่ะ ก็ต้องได้ช่วยแซะขอบๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาจะติดนิดนึงนะคะ เพราะว่าแอนไม่ได้มีกระดาษรอง นี่ค่ะ ด้านล่างก็ประมาณนี้นะคะ ด้านล่างของแอนสีไม่เข้มนะคะ วันนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้ว สูตรนี้แนะนำว่ากินตอนอุ่นๆนะคะ เพื่อนๆจะอร่อยมากกว่าตอนที่เย็นแล้วนะคะ จะให้ดูอันนี้อุ่นได้ที่แล้วนะคะ ก็พร้อมจะกินแล้วก็จะให้เพื่อนๆดูความนุ่มว่าเนี่ยค่ะ คือถ้าเพื่อนๆเก็บข้ามคืนนะคะ ตอนเช้าเอาเข้าเวฟสักประมาณหยิบมาสัก 2-3 ชิ้นก็เข้าเวฟสักประมาณ 20 วิก็โอเคจะนุ่มเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ ถ้านานกว่านั้นจะเหนียวไปเนี่ยค่ะ นุ่มมาก อร่อยเลย แอนชิมแล้วนะคะ ชิ้นที่ฉีกออกมาเนี่ยค่ะ แอนชิมไปแล้วเรียบร้อยนะคะ เนี่ยค่ะ สวยงามมาก ลองทำกันนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปนี้ไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ